โนนแปลว่าอะไร
โนนแปลว่าเนินเท่าแนว
แหล่งรวมวัฒนธรรม นำเที่ยวภูหินล่องกล้า สร้างอาชีพจากภูมิปัญญา พัฒนาสร้างสังคมดี ส่งเสริมประเพณีปักธงใส เทิดไทยองค์ราสัน นี่เป็นคำขวัญของตำบลเนินเพิ่ม ที่อาจอียาวน้อยนึง แต่ก็พอให้นึกภาพออกว่าในตำบลมีอะไรแอ ตำบลเนินเพิ่มมีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบเสิงเขา พื้นที่ส่วนหนึ่งในสมัยก่อนหันเป็นที่ตั้งของสมรภูมิสู้รบ ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลไทยในยุคหั้น แต่ตอนนี้ตั้งเป็นอุทยานไปแล้ว แล้วก็มีหลายหน่วยงานตั้งอยู่ในพื้นที่ ตำบลเนินเพิ่มมี สิบเก้า หมู่บ้าน ก็เลยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นหลากหลาย นับถือศาสนาพุทธ คริสต์ แล้วก็นับถือผี ชาวบ้านทำอาชีพเกษตรกรรม เลี้ยงสัตว์ ค้าขายก็มีพอสมควร ภาษาเว้ามีทั้งภาษานครไทย ภาษาโม้ง เด็กน้อยรุ่นใหม่ๆบางส่วนเว้าภาษาไทยภาคกลาง เนื่องจากเป็นตำบลใหญ่ต้องใช้เวลาพอสมควร แอดมินเลยใช้วิธีไทยทำทีละน้อยละน้อย แล้วค่อยมารวมกัน นี่ก็พอดีบ้านอยู่ตำบลเนินเพิ่ม ก็เลยท้ายกลุ่มผู้เฒ่าที่นางบายมาข้ามอยู่หน้าบ้าน ก็ได้ถามที่มาที่ไปของคำว่าเนินเพิ่ม คำว่าเนินเพิ่มเนี่ยมันมาจากอะไร
เนินเพิ่มนี่มันแต่ก่อนแท้ๆนะเข้าว่าหัวเพิ่มมันหลาย เข้าเลยเอิ้นบ้านเนินเพิ่ม
หัวเพิ่มหรือมันเพิ่มที่ว่าถึงนี่คือคือกับเพียกและก็ก้อย แต่แซ่บกว่าว่างั้น ในตำบลเนินเพิ่มมีต้นยางนาใหญ่ เคยมีคนแก่บอกว่ามีคนคิดอีปาม แล้วคนคนหั้นก็มีอันเป็นไป วันนี้มีโอกาสมาอีกที ต้นยางนานี่มีอายุกว่าพันปี เส้นรอบบง สิบห้า เมตร สูง ห้าสิบ เมตร แถวๆอ้อมต้นยางนาเคยค้นเจอถ้วยจาน สามไห พระเก่า สันนิษฐานกันว่าเคยเป็นฐานทัพของพ่อขุนบางมาก่อน ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าในช่วงคาไม้ลุ่งเหลียง ต้นยางนาลอดพ้นจากการปามไปขาย ชาวบ้านก็เลยเสียว่ามีเจ้าที่เจ้าทางปิดหูปิดตาบ่ให้เห็น ฮู้มาว่าตำบลเนินเพิ่มมีช่างทอผ้าฝีมือดี ที่เคยประกวดได้รางวัล เลยสอบถามทางกับชาวบ้านจนมาเจอบ้านของช่างทอผ้าที่ชื่อว่าแม่ยายฟาร์ม มีทั้งกีทอผ้าแบบกระตุก แล้วก็แบบพุงเอา การทอผ้าอย่างสำนานที่เห็นอยู่นี่เกิดจากวิธีขู่พักลักจำเอา เคยทอธงสีขาวให้กับอำเภอนครไทย เพื่อใช้ในงานปักธงใสประจำปี ปกติธงใสบ้านเฮาเนี่ยยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ตอนทอให้เขา
กว้างเก้าสิบเซนยาวสี่เมตร มันเป็นฝ้ายแท้
อืม
ถ้าฝ้ายแท้นี่คืออีกระตุกบ่ได้
มันอีคาดหรือมันอีอะไร
มันก็บ่คาดบ่อะไรหรอแต่ว่าเราก็อยากให้มันเป็นประเพณีเดิม
อ๋อให้ดูปานิดให้ดูด้วยความตั้งใจอะไรเนี่ยเนาะ
เออ
เออ ก็เป็นอะไรที่น่าดีใจที่ยังมีคนเห็นคุณค่าและก็สืบสานการทอผ้าไว้ นอกจากการปลูกข้าวปลูกข้าวโพดที่คุ้นตา ทางไปภูหินล่องกล้าก็อีมีสวนส้มที่วันนี้ได้น้องร้านกาแฟสมัยพรขับรถมอไซค์นำไป เจอเจ้าของสวนที่ทางเลี้ยงป่าปลูกผักแบบบ่ใส่สารเคมี
แต่ยาบ่ได้ฉีดใช้แต่ไอ้ เนี่ย
ครับ
น้ำส้มขอนไม้อะใช้แต่ไอ้นี้แต่ยาบ่เคยฉีดเลยบ่บ่บ่มีสารเคมี
อ๋อบ่มีสารเคมีเลย เดินดูสวนอยู่นี่ก็นึกๆในใจว่าอยากมีสวนแบบนี้แท้ นี่ก็เดาว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าอีคิดคือๆกัน ก่อนกลับเจ้าของสวนใจดีเก็บส้มเก็บผักให้ฟรี ก่อนทางขึ้นล่องก้าหลายคนที่เคยมาอาจอีส่งไส้ว่าตรงซ้ายมือที่มีอาคารหลังแปลกๆหั่นแม่นอะไร ถ้าอ่านตรงป้ายอีเขียนว่าสำนักสงฆ์ เอาแท้ๆแล้วเป็นอนุสรณ์สถานของคนที่ร่วมสู้รบกันบนล่องก้า ภูขัด ภูเมี่ยง เข้าคอ แต่ละรูปทรงที่สร้างขึ้นมีความหมาย ถ้าใครสนใจอ่านประวัติลึกๆยาวๆ ก็ลองแวะอ่านได้ตรงป้ายของอนุสรณ์ ชั้นใต้ดินถ้าเดินลงไปเปิดไฟดู มีรูปผู้ล่วงลับที่เป็นสหายกันวางเหียงอยู่ เดินขึ้นมาข้างบนสุดมีพระพุทธรูปสีดำ อันนี้สร้างเป็นอนุสรณ์สถานเนาะครับ
เออเอออนุสรณ์
เมื่อกี้เข้าไปดูข้างในมา
เออดี
อุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้าที่หลายคนรู้จัก ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเนินเพิ่ม ที่ตอนนี้เริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ทั้งดอกพญาเสือโคร่ง ดอกกระดาษ ส่วนหลานหินปุ่มหันถือว่าเป็น Unseen Thailand เลยก็ว่าได้ นี่ยังบ่รวมถึงจุดอื่นๆที่อยู่บนภูหินล่องกล้า ส่วนตรงบ้านไม้ล่องกล้าก็มีตลาดนัดเด็กดอย สาวบ้านแถวนี้ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกกาแฟ ผักผลไม้อื่นๆก็มี ใครมาเที่ยวก็อีได้เจอวิวสวยๆ มีห้องพักให้เซา มีเต็นท์ให้เซาค้างคืน ภูหินล่องกล้าช่วงหน้าหนาวอีมีนักท่องเที่ยวมากันหลาย ถ้าใครอยากมาให้ตรงกับดอกไม้บาน ก็เช็ควันเวลาดีๆ ทางลงมาจากล่องกล้ามีป้ายเขียนว่าน้ำตกผาลาด วันที่แอดมินมาเป็นหน้าแล้งช่วงเดือนเมษา เจอเจ้าหน้าที่บอกว่าบ่มีน้ำ แต่ก็ยังอยากไปเห็น ก็เป็นยังว่า ที่น่าเศร้าใจพอๆกับน้ำแห้งคือขยะที่บ่ฮู้ว่าใครเป็นใครมากินทิ้งไว้ จนบางทีก็อดคิดบ่ได้ว่า ถ้ารับผิดชอบขยะน้อยๆในมือตัวเองบ่ได้ก็บ่น่าอีไปรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆในชีวิตได้ดีหรอกว่าคนเฮา แล้วก็เดินทางมาดูแก้งหัวแตกที่ตอนนี้ก็บ่มีน้ำคือกัน สมัยก่อนหั่นหน้าฮ้อนยังไงก็มีน้ำ พอดีเจอคนมาเที่ยวก็นึกเห็นใจที่มานั่งกับหินแห้งๆฮ้อนๆ มันน่าเสียเลยว่าแต่ก่อนมันโหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ
เก็บปูเก็บอะไร
ถ้าเป็นไปได้มันน่าอีมีวิธีแก้ไขหรืออะไรจากอย่างหนึ่ง รู้สึกว่าตอนนี้หลายอย่างมันแย่ลงแย่ลง น้ำตก แก้งน้ำทา แห้งลามไปจนฮอดน้ำประปาสบาน ที่ขุดบ่อไว้สำรองก็ยังอีบ่พอใช้ น้ำที่เคยใช้ไหลเย็นทุกสายกลายเป็นอย่างที่เห็น พอฝนตกน้ำขึ้นมาก็แดงจึงคืง แถมท่วมบ้านอีก ถ้าช่วยๆกันแก้ไขได้ก็ดี ฮั่นแนว จบแล้วเด้อ